รอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน นะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่14เดือนมิถุนายนในหัวข้อเรื่อง สิ่งที่พระบิดาต้องการ และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญ และสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม โรม บทที่8ข้อ14ถึง17นะครับ พระธรรมโรมบทที่8ข้อ14ถึง17ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า เพราะว่าพระวิญญาณของพระเจ้าทรงนำผู้ใดผู้นั้นก็เป็นบุตรของพระเจ้า เหตุว่า ท่านไม่ได้รับน้ำใจทาสซึ่งทำให้ตกใจในความกลัวอีก แต่ท่านได้รับพระวิญญาณผู้ทรงให้เป็นบุตรของพระเจ้า ให้เราทั้งหลายร้องเรียกพระเจ้าว่าอับบา คือพระบิดา พระวิญญาณนั้นเป็นพยานร่วมกับวิญญาณจิตของเราทั้งหลายว่า เราทั้งหลายเป็นบุตรของพระเจ้า และถ้าเราทั้งหลายเป็นบุตรแล้ว เราก็เป็นทายาท คือเป็นทายาทของพระเจ้า และเป็นทายาทร่วมกับพระคริสต์ เมื่อเราทั้งหลายทนทุกข์ทรมานด้วยกันกับพระองค์นั้น ก็เพื่อเราทั้งหลาย จะได้ศักดิ์ศรีด้วยกันกับพระองค์ด้วย คุณผู้ฟังครับ ในพระธรรมยอห์นบทที่14ถึงบทที่16พระเยซูทรงเปิดเผยถึงงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้ที่พระองค์ทรงเรียกว่าพระผู้ช่วย และพระวิญญาณแห่งความจริง ส่วนในพระธรรมโรมบทที่8เปาโลบอกเราเพิ่มเติมถึงความสำคัญและการงานของพระวิญญาณในชีวิตของผู้เชื่อ อัครทูตเปาโลเรียกพระองค์ว่าพระวิญญาณของพระเจ้า และพระวิญญาณของพระคริสต์ และว่าผู้ใดไม่มีพระวิญญาณผู้นั้นก็ไม่เป็นของพระองค์ พระองค์ทรงเป็นแหล่งที่มาแห่งชีวิตของเรา พระองค์ทรงเป็นตราประทับและมัดจำที่รับประกันว่าเราเป็นของพระเจ้า ในเวลานี้พระเจ้าทรงสถิตอยู่ในผู้เชื่อทุกคนโดยทางพระวิญญาณ และเราถูกเรียกว่าทายาทของพระเจ้าและเป็นทายาทร่วมกับพระคริสต์นะครับ พระวิญญาณทรงทำให้เราสามารถร้องเรียกด้วยความรักว่าอับบาคือพระบิดา ทรงเสริมกำลังเพื่อให้เราดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้า และช่วยเราอธิษฐาน โดยทรงช่วยขอแทนเราและร่วมกับเรานะครับ คุณผู้ฟังครับ สตีฟคว้าเลื่อยไฟฟ้าแล้วก็มุ่งหน้าเข้าไปในป่า นั่นคือตอนที่เขาได้ยินเสียงออกัส ลูกชายวัย5 ขวบร้องว่าพ่อครับรอผมด้วย ผมอยากไปด้วย ออกัสคว้าของเล่นที่เป็นเลื่อยไฟฟ้า ถุงมือทำงานและที่ปิดหู แล้วก็เดินตามสตีฟออกไปที่ประตู สตีฟเตรียมไม้ฟืน 2-3 ท่อนโดยวางให้เขาห่างออกไป ในระยะที่ปลอดภัย หลังจากผ่านไป10 นาทีออกัสก็หมดแรง การตัดไม้ด้วยเลื่อยไฟฟ้าปลอมเป็นงานหนักมาก แต่เขาก็มีความสุขที่ได้ช่วยพ่อของเขา และพ่อก็ดีใจที่ได้ใช้เวลาอยู่กับลูกชาย คุณผู้ฟังครับ เรากับพระบิดาในสวรรค์ก็เป็นเช่นนี้ไม่ใช่หรือ เรานึกว่าเรากำลังช่วยพระองค์ พระบิดาเจ้า รอลูกด้วย ลูกต้องไปหยิบเลื่อยของลูกก่อน แต่เลื่อยไฟฟ้านั้นมีความสำคัญน้อยที่สุด เราไม่ได้ช่วยมากเท่าที่เราคิด พระเจ้าทรงสนพระทัยในส่วนแรกมากกว่าคือ พระบิดาเจ้ารอลูกด้วย พระองค์ไม่ทรงต้องการผลงานของเรา คุณผู้ฟังครับ ถ้าหากว่าคุณรักพระเยซูพระบุตรของพระองค์ พระเจ้าก็ได้ทรงรับคุณเข้าสู่ครอบครัวของพระองค์แล้ว และได้ประทานพระวิญญาณของพระองค์แก่คุณ ท่านไม่ได้รับวิญญาณซึ่งทำให้ท่านเป็นทาสของความกลัวอีก แต่ท่านได้รับวิญญาณผู้ทำให้ท่านเป็นบุตรของพระเจ้า คุณไม่ใช่ผู้รับใช้ที่ได้รับตำแหน่งของตน จากการทำงานหนัก แต่คุณเป็นบุตรที่ได้รับความรัก จากพระบิดาของคุณ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม จงดูเถิดพระบิดาทรงโปรดประทานความรักแก่เราทั้งหลายเพียงไร ที่เราจะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้า คุณผู้ฟังครับพระบิดาของเราในสวรรค์ทรงชื่นบานเมื่อเรารับใช้พระองค์ แต่พระองค์ไม่จำเป็นที่จะต้องมีเราพระองค์เพียงแค่ต้องการเรา คุณผู้ฟังครับสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณใช้เวลาคิดแล้วก็ใคร่ครวญดูว่า เมื่อพิจารณาถึงสิ่งที่พระเจ้าต้องการจากคุณนั้นคุณคิดถึงสิ่งใด และวันนี้คุณจะใช้เวลากับพระองค์อย่างไร และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระบิดาเจ้าผู้ทรงสถิตในสวรรค์พระองค์เจ้าข้า ขอบพระคุณที่ทรงรับข้าพระองค์เข้าสู่ครอบครัวของพระองค์ ในฐานะบุตรของพระองค์ อธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังสำนักงานของเราผ่านช่องทางดังนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวัน ตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และสอบถามผ่านทางโทรศัพท์ที่หมายเลข02 718 5166และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในวันต่อไปขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
พระองค์ปลดเปลื้องฉัน ด้วยทำนองเสียงเพลง พระองค์โอบรอบล้อมฉันไว้ ด้วยเพลงการช่วยกู้ จากศัตรูคุกคาม ทำลายความกลัวสิ้นไป ฉันไม่ใช่ทาสความกลัวต่อไป ฉันคือ ลูกของพระเจ้า ฉันไม่ใช่ทาสความกลัวต่อไป ฉันคือ ลูกของพระเจ้า ทรงได้เลือกฉันมา จากในครันมารดา ทรงรักและเรียกชื่อฉัน ฉันมีชีวิตใหม่ ในครอบครัวพระองค์ ฉันมีสายเลือดพระองค์ ฉันไม่ใช่ทาสความกลัวต่อไป ฉันคือลูกของพระเจ้า ฉันไม่ใช่ทาสความกลัวต่อไป ฉันคือ ลูกของพระเจ้า โอ้ โอ้ โอ้